โค้งสุดท้ายใกล้เข้ามาแล้ว Global House Tax Receipt e-Tax คุณลุ้นล้าน ผู้โชคดีอาจเป็นคุณ BYD Seal Performance 1 รางวัล BYD Sealion 6 Plug-in Hybrid Premium 1 รางวัล BYD M6 Extended 1 รางวัล ขับเคลื่อนโลกใหม่ด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะ ที่พร้อมดูแลทุกเส้นทาง ปลอดภัยประหยัดและล้ำสมัย พร้อมรางวัลคูปองแทนเงินสดอีกมากมาย รวมมูลค่ากว่า 3,500,000 บาท รีบช็อปเลย สะสมสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 มิถุนายน 68 ลุ้นรางวัลใหญ่ จับจริง แจกจริง 4 กรกฎาคม 68 ห้ามพลาด Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ